ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมอยากจะทราบ
ใช่ครับ
หน่วยข่าวกรองก็สำคัญ
ครับ
กระบวนการในการรบก็สำคัญ อาวุธก็สำคัญ แล้วในสงครามที่เราจะรบกับมะเร็งครั้งนี้
ครับ
อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรารบชนะมันได้ครับอาจารย์
ครับ ก็คืออย่างที่น้องโบ๊ทพูดมา
ครับ
หน่วยข่าวกรองของเราถ้ามันได้ข้อมูลว่ามะเร็งมีจุดอ่อนอะไร หนึ่ง และสองเราเข้าไปจัดการจุดอ่อนอันนั้นได้
ครับ
ชัยชนะก็จะอยู่กับฝั่งเรา ปัจจุบันเราพบว่ามะเร็งเนี่ยเรารู้กลไกการเติบโตของมะเร็งหลายๆอย่าง เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการส่งกำลังบำรุง
ครับ
เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงเกิดการต่อท่อน้ำเลี้ยงส่งกำลังบำรุง เพราะเซลล์มะเร็งเนี่ยจะมีการหลั่งสารเคมีครับ กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยส่งท่อน้ำเลี้ยงหรือว่ามีเสบียงไปเลี้ยง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ยาเคมีไปเซลล์มะเร็งถูกทำลาย ปรากฏว่าระยะฟักตัว มันได้สารอาหาร มันได้ท่อน้ำเลี้ยง มันมีเสบียง มันก็ฟื้นมาสู้กับเรา ถ้าอย่างนั้นเราทำลายมันด้วยทหารฝั่งเราและส่งคนไปตัดเสบียงของมัน จึงเป็นที่มาของการรักษามะเร็งด้วยการให้ยา เขาเรียกว่ายายับยั้งการสร้างเส้นเลือด เสริมกับยาเคมี อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลไกซึ่งเราเจอกันในยุคสมัยนี้ อันที่สองเนี่ยการที่เซลล์มะเร็งจะเติบโตแล้วก็แบ่งตัวนะครับ พวกนี้เราพบว่ามันจะมีสารโปรตีนบางชนิดบนผิวเซลล์ของมัน ซึ่งสารโปรตีนบางชนิดตรงนี้แหละ ที่ทำให้เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวไปได้เรื่อยๆ
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีจุดสำคัญตรงนี้ เราก็ส่งทหารหลักมุ่งเป้าไปตรงนี้ที่เดียว ก็เหมือนกับการที่เราไปเจอชัยภูมิที่จะเข้าถึงแหล่งเก็บเสบียงของมัน เรามุ่งทำลายตรงนี้ เซลล์มะเร็งก็จะตาย แต่ไม่ใช่เซลล์มะเร็งทุกตัวที่เราจะหาจุดอ่อนเจอนะครับ
ครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยแนวคิดวิธีนี้เราเรียกกันว่า targeted therapy หรือการรักษาแบบมุ่งเป้าที่กลไกการเกิดมะเร็ง เราสามารถไปดูเทือกเถาเหล่ากอหรือพันธุกรรมของมันได้ เมื่อเรารู้พันธุกรรมของมัน เราจะสามารถเลือกอาวุธ หรือว่าส่งกำลังเข้าไปยังจุดที่สำคัญ ก็คือ target therapy เพื่อตีให้มันแตก เมื่อตีให้มันแตกไปแล้ว ทหารฝ่ายเราก็จะเข้าไปดูว่าเหลือมะเร็งตรงไหนที่จะกลับมารวมกัน ก็คือหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันของเรา ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกมันจะต้องมีทั้งสองส่วนประกอบกัน การที่เราจะหายขาดหมดจากมะเร็ง ไม่ใช่ว่าให้อาวุธต่างๆ ใช้ผ่าตัด ใช้แสง เคมี หรือยา target ไปทำลาย ทำลายเสร็จแล้วยังไง ถ้ากลไกการเกิดยังอยู่ ถ้ามะเร็งเซลล์เล็กเซลล์น้อยยังอยู่ เขาก็จะกลับมารวมตัวกัน ดังนั้นภูมิต้านทานจึงเป็นเรื่องสำคัญ ใน step แรกมะเร็งอาจจะหลุดจากระบบภูมิต้านทานมาแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของร่างไม่ได้สนใจในการตรวจเช็คสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่เมื่อโชคดีเจอมะเร็งระยะแรกรักษาหาย เราจะต้องมีการติดตามทำให้กลไกที่มันเกิดมะเร็งหายไป หรือสร้างเสริมภูมิต้านทานของเราให้คอยสอดส่องหามะเร็งตัวใหม่ ที่จะกำเนิดขึ้นมาแล้วก็รีบจัดการ
ฟังอาจารย์พูดเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการในการ จัดการเนี่ยสำคัญ แล้วก็กระบวนการในการติดตามผลเพื่อไม่ให้กลับมาก็สำคัญ
ตามผลก็สำคัญ ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับในสงครามจริงๆเนี่ย มีไหมที่พอเราชนะศึกแล้วเนี่ยเราได้เฉลยศึกมาด้วยนะ
ครับ
แล้วเฉลยศึกเนี่ยก็มาอยู่ในบ้านเมืองเรามันมีโอกาสที่เราจะมีมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ครับ มีสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงจะต้องมีมาตรการในการที่จะคัดกรอง หรือมีคนที่คุมเฉลยศึกพวกนี้ หรือพลลาดตระเวนที่ดี ตัวอย่างเช่น เรามีเซลล์ภูมิต้านทานตัวหนึ่งที่เราพูดถึงกันไปก็คือ เอ็น เค cell เรียกว่า natural killer cell ที่ไปจับกินเซลล์เนื้องอก ในปัจจุบันเราพบว่าผู้ป่วยบางรายก็มี natural killer cell โดยธรรมชาติน้อยนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่มาของการเติมสารอาหาร เติม เอ่อ เขาเรียกว่าคล้ายๆกับให้อาหารเสริมนะครับหรือให้ยาบางชนิดเพื่อมุ่งไปทำให้เจ้า
ครับ
เอ็น เค cell เจ้าเม็ดเลือดขาวได้กินเนื้องอกเนี่ยนะครับ กินสิ่งแปลกปลอมมันทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
เราเรียกส่วนนี้ครับว่าการเพิ่มสมรรถภาพหรือ activity นะครับ ในส่วนแรกถ้าจำนวนน้อยเราพูดถึงการเพิ่มจำนวน
ครับ
แต่อันนี้เราพูดถึงสมรรถภาพหรือ activity ก็มีความพยายามจะศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสารเคมีตัวนี้ครับหลายๆอย่าง แล้วก็เจอว่าสารสกัดจากพืชหลายๆชนิดนะครับ ก็มีผลในการที่จะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีสมรรถภาพที่ดีขึ้น ว่องไวขึ้นในการจับเชื้อโรค ทำลายเชื้อโรคได้มากขึ้น เช่นเดิมหนึ่งตัว ทำลายสิ่งแปลกปลอมได้สิบตัว เมื่อ activity มากขึ้นอาจจะทำลายสิ่งแปลกปลอมได้ร้อยตัว เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวที่มีน้อย เมื่อได้รับการเพิ่มสมรรถภาพจากกลุ่มยาหรือการรักษาพวกนี้ ก็ทำให้พอจะยันกับเซลล์มะเร็งอยู่
อาจารย์ครับเท่าที่ฟังดูในสงครามรบครั้งนี้นี่ต้องแผนซ้อนแผนหลายกลยุทธ์หลายยุทธศาสตร์หลายวิธีการมากๆถ้าให้อาจารย์ช่วยฟันธงรบครั้งนี้อะไรน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้มะเร็งไม่สามารถกลับมารุกรานเราได้อีกครับ
ครับ ครับ อันที่หนึ่งก็คือรู้เขารู้เรา รู้ว่าเซลล์มะเร็งเป็นแบบไหน มีกลไกการเติบโตยังไง มีกลไกอะไรที่จะดื้อยา